รีวิวให้หนูหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
แล้วแม่ค้าล่ะคะ
แม่ค้าสวย
<laughs>
นมสดสดค่ะร้านนี้เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้กินนานใช่ค่ะ
ของแม่แล้วเหรอ thank you
ขอบคุณค่ะอ่าเอาอะไรคะที่รัก
เอาบะหมี่บะหมี่แห้ง
<laughs> บะหมี่แห้งค่ะลูกอ่ะสั่งปุ๊บได้ปั๊บ
อ่าได้เลยครับ
อ่าทานอะไรดีจ๊ะ นี่นะคะ บรรยากาศในงานนะคะอ่ะฝ้ายทำลวกถั่วงอกไปก่อนค่ะอ่ะได้ค่ะอ่ะกิมขึ้นไปช่วยฝ้ายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวพี่ไปถ่ายคลิปแป๊บนึง เดินชนไหล
เอาไม่ที่เจอที่เจอในโทรศัพท์ไง
ฮะ เอา
เอาจริง
อ๋ออยากกระทบไหล่ดาราใช่ไหม
เนี่ย
เดินชนพี่เลยเอาเอาฝามาปิดเอาเอาผ้าคลุมลูกเอาหนูขึ้นไปช่วยที่ฝ้ายก่อนแป๊บหนึ่ง
เปล่าเนี่ยที่เจอ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวให้คน
ที่เจอตัวจริงไง
ผ้าคลุมผ้าคลุมด้วย ผ้าคลุมให้มิดเลย
เอาไม่ไม่เนี่ย
เออ ฮะ
ที่เจอตัวจริงไง
เพิ่งเจอตัวจริง
ก็
ใครสวยกว่ากันเอางี้ดีกว่ายุ้ยยุ้ยกับกิมเฮงอะใครสวยกว่ากันเอาความจริง <laughs> ไม่เขากำลัง ดูว่าใครสวยกว่ากันเออเอาความจริงใครสวยกว่ากัน
ผมก็สองพันไลค์ผมไม่รู้ สองพันไลค์ผมก็ใส่ก่อนละ
<laughs> เฮ้ย ช้อนหล่นเลยกิม ช้อนหล่นไปแล้ว
นี่ครับนี่เราอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับนี่เราอยู่กับยุ้ยก๋วยเตี๋ยว
อะไรคะ
SAI DEAW นะครับผมผมบอกกันเลยว่า
เขาบอกว่า โอ้พูดเก่ง
ถ้าคิดถึงก๋วยเตี๋ยวนะครับคิดถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้ผมเล่น
เยอะมาก
เยอะมาก
จำเรื่องไม่ได้
ในทางเรื่อง
อ๋ออ๋อ
ผมโย่งปากเกร็ดครับผม
อ๋อยกปากเกร็ดนะคะยินดีที่ได้ที่ได้เจอนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งทานก๋วยเตี๋ยวกันพี่ เดี๋ยวหนูไปโอ้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้เด็กทำไปก่อนนะหนูขอไปถ่ายไอ้นนกัน เดี๋ยวที นี่เจ้าภาพเราช่างออฟวัดจุฬานะคะ สองเวลาเลยนะคะเวลาละห้าร้อยถ้วยค่ะขอบคุณป่าออฟช่างออฟวัดจุฬาค่ะ เนี่ยให้ให้น้องกิมเฮงทำไปก่อน ให้เขารอไปก่อนทำนี่ไปก่อน ร้านอะไรเนี่ยริมเจริญนะคะ
ร้านน้ำสารพัดชง นี่ แหมเดี๋ยวใส่เดี๋ยวไม่เชื่อว่ากินจริง
ร้านน้ำสารพัดชงนะคะ โอ้คนเยอะมาก เลี้ยงแบบบุฟเฟ่นะคะวันนี้ที่อุ้ยอันนี้ก๋วยจั๊บอืมอุ้ยน่ากินสวัสดีค่ะอุ้ยน่ากิน ก๋วยจั๊บนะคะ อืม เอฟ ซี สายเดียววันนี้โอ้โห รู้เลยว่ารู้เลยว่า เอฟ ซี สายเดียวนะเออ
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยนะอร่อยไหมแม่ค้าอร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมคะ
ยอดนะครับ
เราไม่เอาไปกินที่โน่นมั่งล่ะมูลนิธิอ่ะ
จะไป
อย่าลืมนะบอก เออเขาเรียกพามบอยด้วยนะ <laughs> ฝากฝากหอมแก้มทีนะ โอเคนะ <laughs> เอ้าเฮ้ยหลวงพ่อ <laughs> สวัสดีค่ะ หลวงพ่ออยู่ไหนเนี่ย อ๋อ หลวงพ่อนั่งนู่น ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว นี่ค่ะ วันนี้ดนตรีมีดนตรีสองคืนนะคะ โอ้โห เด็กชงพร้อม นี่ งานบวชโดนัทนะคะ โดนัทชัยสิริทองเปี่ยมนะคะ ลูกของไอศครีมบางแคอ้าว อันนี้มาเลี้ยงด้วยเหรอจ๊ะ คนนี้ไม่ถูกกับใส่เดียว ไม่กินหมู <laughs>